สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเลย เอฟ ซี วินัย Channel นะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกัน หลังหวยออกนะว่า มีสำนักไหนเข้าบ้างนะสำนักไหนเข้าบ้าง มีอยู่นะมีของอาจารย์น็อตตี้นะ ของแม่น้ำหนึ่งของพระอาจารย์ภูเวียง แล้วก็เลขทะเบียนรถเต่านะแล้วก็มี เลขนกแก้วก็ใกล้เคียงนะนกแก้วก็ใกล้เคียง แล้วก็มีเลขวิ่งแอดมินก็เข้าอยู่สองตัวนะเลขวิ่งแอดมินเข้าอยู่สองตัว ของเซียนแก่นนี่ก็ นะเซียนแก่นก็พลาดเสียดายมากเลยนะ เสียดายมากพลาดไปนะ มาดูของอาจารย์น็อตตี้นะอาจารย์น็อตตี้ให้วิ่งห้านะของอาจารย์น็อตตี้ให้วิ่งห้า ก็ มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะ ก็เข้าห้าเก้าอยู่ของอาจารย์น็อตตี้นะ
ไปไปเดี๋ยวเข้าไปหาหมอ
อ่ะก็อาจารย์น็อตตี้ก็เข้าห้าเก้านะเข้าเป็นตัวกลับนะ แล้วก็ให้วิ่งห้าก็ใครที่ชอบวิ่งก็อาจารย์น็อตตี้ก็เข้านะเข้าห้า เต็มๆนะให้วิ่งห้า สามตัวก็เกือบแตกนะของอาจารย์น็อตตี้นะ อาจารย์น็อตตี้สามตัวให้ห้าศูนย์เจ็ดนะมันออกศูนย์สามเจ็ดนะเกือบแตกเหมือนกันนะพลาดไปสองแต้มนะ สามตัวพลาดไปสองแต้มเกือบแตกเหมือนกัน ของแม่น้ำหนึ่งนะก็เจ็ดห้าห้านะไม่ออกรางวัลที่หนึ่ง แต่ไปออกเลขท้ายสามตัวนะเลขท้ายสามตัวเจ็ดห้าห้าของเลขทูปแม่น้ำหนึ่ง นะเจ็ดห้าห้าตรงๆเลย ของแม่น้ำหนึ่งนะ ไปออกเป็นเลขไปออกเป็นเลขท้ายสามตัวนะใครซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้อยู่นะซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ เจ็ดห้าห้าก็ได้อยู่ของแม่น้ำหนึ่งนะ แต่ว่า บรรดาใต้ดินนะ ปิดเลยไม่ไม่รับเลย ปิดเลยของแม่น้ำหนึ่งนี่ไม่ใต้ดินรับไม่รับเลยนะ นะ แต่ว่าลอตเตอรี่ซื้อได้นะลอตเตอรี่ซื้อได้อยู่ และ มาที่ของพระอาจารย์ภูเวียงนะอาจารย์ภูเวียงก็มาให้ อ่าคอมเมนต์มาให้แอดมินนะวันที่วัน วันที่สามสามสิบเอ็ดนะวันที่สามสิบเอ็ดอาจารย์ภูเวียงนะ พระอาจารย์ก็อุตส่าห์เมตตาส่งมาให้แอดมินนะ นะ พระอาจารย์ให้ให้มา ให้มาหางให้หางเดียวเลยนะ ให้หนึ่งห้าเก้า นะหนึ่งห้าเก้าแต่พระอาจารย์ก็บอกว่าให้กันไว้ ให้กันหนึ่งห้าหกไว้ด้วยเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะพระอาจารย์ก็ให้ หนึ่งห้าเก้านะแล้วก็กันหนึ่งห้าหกไว้ แอดมินก็ซื้อหนึ่งห้าเก้านะแต่ไม่ได้ตัดสองตัว นะ พระอาจารย์ท่านอุตส่าห์เมตตาส่งให้นะ แอดมินก็ ซื้อสามตัวซื้อหนึ่งห้าเก้าตรงๆนั้นเลยนะ แต่ไม่ได้ตัดสองตัวออกนะไม่ได้ตัดสองตัวก็เลยไม่ได้นะ ก็ยังไงก็พระอาจารย์ถ้าได้ได้ดูได้ดูแอดมินอยู่นะก็ งวดนี้ถ้าจะเมตตาก็ ให้พระอาจารย์ นะติดต่อแอดมินก็ได้นะติดต่อแอดมินที่เบอร์ที่แอดมินให้นะหรือว่าจะคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะ ถ้าพระอาจารย์ท่านเมตตานะ ต่องวดที่แล้วนี่ก็ถ้าถ้าคนเล่นเล่นหวยจริงๆเล่นเป็นจริงๆนะก็ได้นะ แต่ว่าแอดมินก็คือ แอดมินเป็นคนแบบว่าเขาให้เลขไหนแอดมินก็จะซื้อเลขนั้นนะไม่ไม่ค่อยได้ตัดนะไม่ค่อยได้ตัด นะแล้วจะเป็นอย่างนี้หลายหลายครั้งหลายงวดนะ นอกจากว่าเขาให้สองตัวแอดมินก็จะซื้อสองตัว ถ้าให้สามตัวแอดมินก็ซื้อสามตัวนะจะไม่ค่อยได้ตัดไม่ได้ตัดเลขนะ แล้วก็มีของเต่า นะเต่าที่แอดมิน ถ่ายเต่าห้าปีเต่าเต่ายักษ์อ่ะอ่า ที่ เต่าคลานเข้าไปในใต้รถนะในใต้รถแล้วก็ เขาดึงออกมาจากใต้รถนะ ทะเบียนเก้าห้าหนึ่งหกก็ออกเต็มๆเลยนะเก้าห้าออกเต็มๆเลยทะเบียนเก้าห้าหนึ่งหกนะ ออกเต็มๆเลยนะ ก็ใครได้ก็ ยินดีด้วยนะ อย่างของพระอาจารย์ภูเวียงถ้าคนซื้อเป็นตัดสองตัวก็ก็ได้ได้เหมือนกันนะ นะ อย่างเต่าเนี่ยก็ตรงๆเลยเก้าห้าก็ตรงๆเลยนะ ถ้าใครถ้าใครซื้อเป็นนะเพราะว่าทะเบียนเก้าห้าหนึ่งหกนะ แต่แอดมินไปชอบหนึ่งหกมากกว่า <laughs> ชอบหนึ่งหกชอบข้างข้างหลังไม่ได้ชอบข้างหน้านะก็เลยไม่ได้ แล้วก็นกยุงเอ้ยไม่ใช่นกยุงนกแก้วนะ นกแก้วขาวที่แอดมินปล่อยปล่อยคลิปไปครั้งก่อนนี้ อ่างวดก่อนนี่สามตัวแตก นะงวดก่อนนี่สามตัวแตกนะ สามตัวแตกอะไรนะ สามเจ็ดสองเลยอะไรงวดที่แล้วงวดก่อนนั่นน่ะ อ่าสามตัวแตกเลย มางวดนี้ งวดนี้ได้หกห้าอ่างวดที่ผ่านมาได้หกห้าหนึ่ง ได้หกห้าหนึ่งคนเขาก็ไปตัด คนเขาก็ไปตัดห้าหนึ่งหกห้า นะ เขาบอกว่าหกกับหกกับเก้าตัวเดียวกัน นะเขาก็ไปตัดเป็นหกห้า แล้วก็เก้าห้า นะเขาก็ได้กันอยู่นะ เขาไปตัดเป็นหกห้าแล้วก็หกเป็นหกกับเก้าตัวเดียวกันนะก็ไปตัดเป็นหกห้าเก้าห้าแล้วก็แล้วก็ห้าหนึ่งนะ เราก็ได้กันอยู่นะก็ถือว่า ก็ถือว่ายังยังยังเข้าอยู่นะยังเข้าอยู่ถ้าคนซื้อเป็นนะ เพราะว่าจับนกจับได้หกห้าหนึ่งนะ คนที่ซื้อเป็นเขาก็จับเป็นหกเป็นเก้าไปด้วยไงก็เลยได้ นะซื้อหกห้าด้วยเก้าห้าด้วยก็ได้กันนะ แล้วก็เลขวิ่งแอดมินก็ เข้าสองตัวอีกเหมือนเดิมนะงวดนี้งวดที่แล้วนี่ นะงวดที่แล้วที่แอดมินให้เลขวิ่ง ห้าหกเจ็ดแปดนะ มันเข้าเข้าห้าล่างนะเข้าห้าล่างเข้าเจ็ดบนนะเลขวิ่งนะ แอดมินมั่นใจว่ามันจะมาหกมันไม่มาหกมันมาเจ็ดนะมาเจ็ด เออเข้าแค่สองตัวเหมือนเดิมนะ อย่างของเซียนแก่นเนี่ยเซียนแก่นเนี่ย เซียนแก่นให้เจ็ดบนนะเซียนแก่นให้เจ็ดบน นะให้บนวิ่งเจ็ดนะล่างให้วิ่งหกบนให้วิ่งเจ็ดนะ ดูแอดดูดูเซียนแก่นให้เลย เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสองเว้นเจ็ดสามเอาไว้นะ เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านะเว้นเจ็ดสามเอาไว้นะ นะ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสามเว้นไว้มาไอตัวเจ็ดสามนะ <laughs> แต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าอยู่นะเออเข้าเลขวิ่งอยู่เลขวิ่งเจ็ดเข้าอยู่นะ นะเซียนแก่นเขาก็จับนะจับเจ็ดนำหน้าเลยนะ เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสองแต่เจ็ดสามไม่ได้จับให้นะ ออกเจ็ดสาม ข้ามไปเฉยเลยนะ เออถ้ามาเจ็ดสี่เจ็ดสองก็ยังเข้าอยู่นะ มาเจ็ดสามนี่ก็ เสียดายเหมือนกันหลุดไปเลยหลุดไป นะแต่ว่าเข้าเลขวิ่งนะเข้าเลขวิ่งอยู่เซียนแก่น ก็มี เอฟ ซี ท่านใดได้บ้างนะ แอดมินก็ เสียดายเหมือนกันแหละนะ ซื้อแต่สามตัวไม่ไม่ยอมตัดนะไม่ยอมตัด ซื้อแต่สามตัว แล้วมันมันที่แอดมินอยู่นี่มัน เขาอั้นด้วยนะอั้นด้วย เก้าห้าอั้นสามเจ็ดก็อั้น นะ ทั้งเก้าห้าทั้งสามเจ็ดอั้น อั้นหมดเลย นะแต่ว่าเลขเลขแม่น้ำหนึ่งนี่ปิดลับเลยไม่ไม่ไม่เปิดเลยนะ แต่ว่าเก้าห้ากับสามเจ็ดอั้น อั้นจ่ายไม่เต็ม นะจ่ายไม่เต็มอั้นแต่ว่าจ่ายไม่เต็มนะ ก็อย่างเงี้ยนะ คนซื้อก็ต้องทำใจนิดนึง เออเจ้ามือมันชอบอั้นนะ เวลามันกินเรานะมันกินเต็มๆหมดเลยนะเวลามันเวลามันจะจ่ายเรานี่มันอั้นแล้วอั้นอีกนะ เลขมีร้อยชุดนะเลขมีร้อยชุดมันอั้นไปสักสามสิบชุดสี่สิบชุดอย่างงี้ อ่ะ มันจะไปเหลืออะไร แล้วมันก็อั้นในตัวที่ออกด้วยนะทั้งสามเจ็ดทั้งเก้าห้ามันมันอั้นหมดเลยนะสามเจ็ดเก้าห้าอั้นหมดเลย เออคนซื้อก็ต้องทำใจ ทำใจมาก ก็วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะว่ามีสำนักไหนเข้านะสำนักไหนไม่เข้า แล้วบอกข่าว บอกข่าวดีนิดนึง คือ อ่าที่แคทที่แอดมินเคยเกริ่นเอาไว้หลายหลายงวดหลายแล้วนะนะว่า มีคนข้างบ้านแอดมินฝันแม่น นะ นี่ถ้าจำไม่ผิดแอดมินว่าเขาฝันแม่นมาเจ็ดแปดงวดแล้วนะ เจ็ดแปดงวดแล้ว ฝันเข้าตลอดฝันเข้าทุกงวดนะ แอดมินไปขอเขาถ่ายต้องหลายครั้งแล้วเขาเขาก็ยังไม่ให้ถ่ายเขาเขาบอกว่าเขาอายนะ เขาบอกว่าเขาอายงวดก่อนอ่างวดงวดที่แล้ว งวดก่อนนี่เขาก็บอกว่าจะให้ถ่าย พอเวลาแอดมินจะไปถ่ายจริงๆเขาบอกว่า ไม่กล้าอายไม่ยอมให้ถ่ายนะ แต่วันนี้คุยแล้ว คุยแล้ว ก็คือ ยอมแต่ว่า แต่ว่าให้ถ่ายก็คือให้ถ่ายแบบว่าให้คนมานั่ง อ่ามานั่งคุยคุยกันหลายๆคนให้เขาคุยเป็นเพื่อนแต่เขาจะได้ไม่เขินนะ ให้คุยหลายๆคนนะ แล้วเขาก็จะนั่งเล่าความฝันให้อะไรให้นะ ที่เอ่อที่ตกลงกันคุยกันนะ ก็ถ้าเขายอมให้ถ่ายแอดมินก็ว่า น่าลุ้นน่าลงทุนนะ เพราะว่าเขาฝันมาที่ที่แอดมินตามมาในเจ็ดแปดงวดนะ แล้วเข้าทุกงวดถูกทุกงวดเลยนะ แอดมินก็ ขอเขาต้องหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าเขายังเขาไม่ให้ถ่ายนะ แต่งวดนี้คุยเรียบร้อยแล้วยังไงก็คิดว่าน่าจะได้ถ่าย คิดว่าคงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าที่คุยกันก็คือจะให้คน ให้คนอื่นเขามานั่งร่วมอ่าร่วมคุยด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เขาเขินนะไม่เพื่อที่จะไม่ให้เขาเขิน เพื่อที่จะให้เขาหันนั่งคุยกันอย่างเงี้ยเออ เขาก็จะได้ยอมให้ถ่าย แล้ว ที่แอดมินเคยบอกว่าเขา เขาได้รกแมวมานะ เพราะว่าเขาเลี้ยงแมวไว้แล้วแมวคลอดลูกคลอดลูกแล้วทิ้งรกไว้ให้นะทิ้งรกไว้ให้ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีโชคตลอดฝันดีตลอดฝันเมื่อไรออกทุกที ตัวที ฝันเมื่อไรออกทุกทีเลยนะ แอดมินก็เลยว่าก็เลยขอเขาว่า เดี๋ยวจะเอาธูปเสี่ยงทาย ขึ้นไปจุดขอที่รกแมวด้วย นะถามเขาว่าขอได้ไหม อ่าไปจุดธูปขอได้ไหมเขาบอกว่าได้อ่าได้เดี๋ยวแอดมินจะเอาธูปเสี่ยงทายขึ้นไปจุดขอที่รกแมวด้วย นะแล้วก็จะรอดูความฝันความฝันเขาด้วย นะ แต่ไม่แน่อาจอาจจะเปิดตัวก่อนตอนที่ยังไม่ได้ฝันอาจจะเปิดตัวก่อนนะอาจจะเปิดตัวคือให้เขานั่งคุยกันหลายๆคนนะ อาจจะเปิดตัว ตอนที่เขายังไม่ฝัน เพราะว่าเขาจะฝันคืนคืนวันหวยอ่าก่อนวันหวยออกหนึ่งคืนนะ ก็คืออย่างวันที่สามสิบเอ็ดคืนวันที่สามสิบเอ็ดฝัน นะเขาก็จะมาเล่าความฝันให้ตอนเช้า นะเขาจะมาเล่าความฝันให้ตอนเช้า ว่าเขาฝันว่าอะไรว่าอะไรนะ คือบางครั้งเขาฝันก่อน บางครั้งเขาฝันก่อนเขาจะบอกว่าเขายังจับจุดไม่ได้อะไรไม่ได้ เขาจะรอเอาคืนสุดท้ายนะคืนสุดท้ายเขาฝัน แล้วเขาจับจุดได้แล้วเขาก็จะมาเล่าความฝันว่าเขาฝันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเป็นเลขนี้เลขนี้เลขนี้นะ ก็ฝันฝันแล้วเขาก็มานั่งแปลบางครั้งเขาแปลไม่ได้ก็ให้เพื่อนๆช่วยแปล ก็เข้า ก็ถูกกันทุกงวดเลยนะถูกทุกงวด งวดนี้ก็มาฝันเอาเอาคืนสุดท้ายเหมือนเดิมมาแหละนะ ก็ฝันเห็นทะเบียนรถเขานะ ไม่ใช่ฝันเห็นทะเบียนรถหรอกฝันเห็นรถเขาเองเลยอ่ะนะฝันเห็นรถเขาเองรถเขา ทะเบียนอ่า อ่า เก้าศูนย์ห้าห้า เก้าศูนย์ห้าห้านะเขาก็ซื้อเก้าศูนย์เก้าห้า นะ ซื้อเก้าศูนย์เก้าห้าแล้วก็ซื้อห้าห้า นะซื้อสามชุด นะเขาก็ได้นะ ก็ไม่เยอะหรอกเขาเขาไม่ค่อยได้เยอะหรอกนะเขาจะได้ร้อยห้าสิบนะได้อยู่ประมาณนี้แหละได้ไม่เยอะหรอก นะ ก็ได้ประมาณนี้ แมวมาอ้วกอะไร <laughs> เออเอา แมวมาอ้วก <laughs> เออแมวข้างแมวข้างๆบ้านนา เนี่ยแมวแมวแมวตัวนี้เอ่อแมวตัวนี้มาจากบ้านที่ บ้านที่มีรกแมวนะ มานั่งอ้วกอยู่นี่ อ่ะก็วันยังไงก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะมาคุยกัน หลังหวยออกเฉยๆนะแล้วก็ มาบอกข่าวดีว่า เดี๋ยวงวดคลิปหน้านี้จะได้ออกแล้วนะ จะได้ออกคลิปของคนฝันแม่นคนข้างบ้านฝันแม่นแล้วนะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม นะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากดันช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ ฝากดันช่องให้ได้ขึ้นสูงๆหน่อยนะ ไงก็ฝากดูคลิปกันด้วยนะ วันนี้ก็น่าจะมาคุยกันแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้คลิปหน้าอ่า ถ้าถ้าคนข้างบ้านยังไม่ให้ยังไม่ให้ถ่ายก็อาจจะลง อ่าคลิปอย่างอื่นก่อนนะอาจจะลงคลิปอย่างอื่นก่อน อ่านกแก้วเดี๋ยวเอ่อนกแก้วขาวเดี๋ยวแอดมินก็จะตามอีกนะจะตามให้อีกเพราะว่า ก็ถือว่าถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าใช้ได้อยู่นะถ้าคนซื้อเป็นนะ พองวดงวดก่อนโน่นสามตัวแตกงวดนี้ก็เกือบนะถ้าคนซื้อเป็นก็ได้นะบางคนเขาก็ได้กันอยู่ นะเอาวันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้ก่อนครับยังไงก็ขอเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ